สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้ว ก็ โควิดกลับมาอีกแล้วเนาะยิมหลายๆที่เนี่ยก็โดนปิดไป เพราะฉะนั้นเพื่อนๆบางคนเนี่ย อาจจะกำลังเลือกหาซื้ออุปกรณ์เข้ายิมบ้านกันอยู่นะครับ วันนี้ ผมในฐานะคนที่สร้างยิมที่บ้านแล้วก็ใช้ยิมที่บ้านเนี่ยซ้อมมา 2 ปีละ ก็จะมาแชร์วิธีการเลือกซื้ออุปกรณ์เพื่อใช้ซ้อมที่ยิมบ้านนะครับ ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะเริ่มพูดถึงเรื่องอุปกรณ์ ผมก็จะพูดถึงหลักที่ใช้ในการคัดเลือกว่าอุปกรณ์ชิ้นไหนจะเหมาะกับเรานะครับ หลักการข้อแรกก็คือ กีฬาที่เพื่อนๆซ้อมเป็นกีฬาอะไร เพราะกีฬาที่เพื่อนๆซ้อมจะเป็นตัวกำหนดว่าเพื่อนๆต้องการอุปกรณ์อะไรบ้าง ต้องการพื้นที่เท่าไหร่ และรวมไปถึงชนิดของอุปกรณ์ที่ต้องใช้ แล้วก็งบประมาณที่ต้องใช้นะครับ อย่าง powerlifting เพื่อนๆอาจจะไม่ต้องการอะไรมาก แค่ rack 1 ตัว barbell 1 อัน แผ่นน้ำหนัก 1 ชุด แล้วก็ม้านั่งหรือว่า bench อีก 1 ตัวนะครับ งบประมาณโดยรวมแล้วเนี่ยก็ไม่สูงเท่าไหร่ จะไปหนักตรงที่แผ่นน้ำหนักมากกว่า แต่ว่าถ้าคนที่อาจจะต้องการ machine หรือว่ามีอุปกรณ์ชิ้นอื่นเข้ามาด้วยเนี่ยก็อาจจะต้องใช้งบที่มากขึ้นนะครับ หลักการต่อมาก็คือ พื้นที่ของยิมที่เพื่อนๆจะสร้างนะครับ ก็ไอ้พื้นที่ของยิมเนี่ย มันจะเป็นตัวกำหนดว่าเพื่อนๆใส่อุปกรณ์ชิ้นไหนได้ หรือเพื่อนๆ สามารถทำกิจกรรมอะไรได้บ้างนะครับ อย่างคนที่ พื้นที่เยอะก็สามารถตั้ง rack เป็น power rack เต็มรูปแบบได้ แต่ว่าคนที่พื้นที่น้อยเนี่ยก็อาจจะต้องปรับเป็น half rack หรือว่าเป็น squat stand เอานะครับ คนที่ทำยิมที่ชั้น 2 เนี่ยอาจจะต้องคิดถึงเรื่องการวางบาร์การวางน้ำหนักลงนะครับ อย่างท่า deadlift หรือว่าท่า Olympic lift ทั้งหลาย ก็คนที่ทำยิมที่ชั้น 2 เนี่ยอาจจะต้องระวังเรื่องนี้บ้าง หรือว่าอาจจะต้องหลบมาเล่นที่ลานจอดรถ หรือว่าลานคอนกรีตหน้าบ้านนะครับ ข้อต่อมาข้อที่ 3 ก็คือ อุปกรณ์หรือว่าท่าซ้อมที่ใช้ทดแทน แน่นอนครับ คือเพื่อนๆเนี่ย ยังไงก็อยากซ้อมให้ได้เหมือนไปยิมจริง ๆ อยู่แล้ว แต่ว่าในเมื่อเพื่อนๆมาซ้อมที่บ้านเนี่ยข้อจำกัดทั้งหลายมันก็ต้องตามมานะครับ ไม่ว่าจะเรื่องพื้นที่เรื่องอุปกรณ์ที่มีในบ้าน หรือว่าเรื่องงบประมาณ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะต้องคิดถึงกันนิดนึงว่าอุปกรณ์หรือว่าท่าซ้อมอะไรเนี่ยมันสามารถใช้ทดแทนได้ เช่นเพื่อนๆอาจจะไม่มีเงินซื้อ machine ครบทุกอย่าง แต่ว่าเพื่อนๆสามารถใช้ resistance band หรือว่ายางยืดเนี่ยในการบริหารท่า isolate เล็กๆได้นะครับ ข้อ 4 ข้อสุดท้ายก็คือ เพื่อนๆอาจจะต้องลงมือ DIY หรือว่าทำอุปกรณ์เองบ้าง อย่าง Deadlift Platform หรือว่าไอ้แท่นยกน้ำหนักท่า Deadlift เนี่ย ถ้าเกิดไปซื้อที่เขาทำสำเร็จรูปแล้วเนี่ย เพื่อนๆเนี่ยอาจจะต้องเสียเงินเป็นหมื่นเลย แต่ว่าที่ผมทำเองเนี่ยใช้ไม้อัดกับใช้แผ่นยางเนี่ยผมใช้งบประมาณประมาณ 3,000 ก็อันนี้เป็นหลักการอีกข้อหนึ่งเนาะ ที่จะช่วยเพื่อนๆประหยัดงบประมาณได้ โอเค ต่อมาพูดถึงอุปกรณ์ชิ้นหลักกันนะครับ อย่างแรก Rack หรือ Power Rack Rack เนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางของยิมบ้านเลยนะครับ เพราะว่าการซ้อมหลักๆของเพื่อนๆเนี่ยจะเกิดที่อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Squat Bench Press Overhead Press แล้วก็ไอ้ Rack เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่ถูกผลกระทบจากพื้นที่ของเพื่อนๆมากที่สุดนะครับ คนที่มีพื้นที่มากพอแล้วก็มีงบพอเนี่ย ผมก็จะแนะนำให้เพื่อนๆใช้ rack แบบ power rack แบบตัวเต็มนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยมันมีเสา4เสาเนาะ สามารถยึดกับพื้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยเนี่ยมันจะมีค่อนข้างสูง แล้วก็ที่สำคัญคือไอ้ rack ชนิด power rack เนี่ยเพื่อนๆสามารถซื้อส่วนต่อเติมทั้งหลายมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ dip หรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้แทน machine อย่าง lever arm นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถซื้อมาต่อกับ rack ได้ มันก็จะสามารถขยายท่าที่เพื่อนๆใช้ซ้อมในบ้านไปได้อีก แต่ว่าใครที่มีพื้นที่จำกัดลงมาเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้อง หลีกเลี่ยงไปใช้ rack แบบย่อขนาดที่เรียกว่า half rack แทน หรือว่าใครที่ มีพื้นที่น้อยลงไปอีก อาจจะใช้เป็น squat stand หรือว่าเป็นเสาที่เอาไว้วางบาร์ ที่สามารถเคลื่อนย้ายไปเพื่อใช้พื้นที่ได้ หลักการในการซื้อ rack นะครับ ไอ้ rack เนี่ยถ้าเกิดเป็น rack ที่ถูกผลิตจากบริษัทที่มันน่าเชื่อถือได้เนี่ย ผมว่าไม่ว่าจะรุ่นไหน ยี่ห้อไหนก็ตามเนี่ยก็สามารถรับน้ำหนักได้เยอะอยู่แล้ว ก็จะมีสเปคที่ผมแนะนำก็คือไอ้เสาเนี่ย ควรจะกว้าง 3 นิ้ว ยาว 3 นิ้วนะครับ แล้วก็ ไอ้เหล็กที่เอามาทำเป็นเสาเนี่ยควรจะเป็นเหล็กเบอร์เกรด11 หรือว่าเหล็กหนา 3 มิล rack ที่มีสเปคตามที่ผมบอกเนี่ยถ้าถูกประกอบด้วยฝีมือดีๆเนี่ยเชื่อมเหล็กดีๆ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนรุ่นไหนก็สามารถรับน้ำหนักได้เยอะอยู่แล้ว ให้เพื่อนๆเลือกอันไหนก็ได้ที่มันอยู่ในงบของเพื่อนๆนะครับ เอาเงินที่เหลือไปลงอุปกรณ์ชิ้นอื่นๆแทน ที่สำคัญก็คือไอ้ตัวพักบาร์หรือว่าที่เรียกว่า J-Cup เนี่ยควรจะมีชิ้นพลาสติกรองเพื่อไม่ให้บาร์เบลสัมผัสกับเหล็กนะครับ เพราะว่าการวางเหล็กลงบนเหล็กหรือที่เรียกว่า metal on metal contact เนี่ย มันจะสามารถทำให้บาร์เสื่อมสภาพได้เร็วนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อมา บาร์เบล บาร์เบลเรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของยิมบ้านเลย เพราะว่าบาร์เบลจะเป็นอุปกรณ์ที่เชื่อมเพื่อนๆเข้ากับน้ำหนักนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวที่เพื่อนๆใช้ในการ ยกน้ำหนักท่าต่างๆ บาร์ที่ดีจะทำให้เพื่อนๆสามารถซ้อมได้ราบรื่นนะครับ การเลือกบาร์เบลผมแนะนำให้เพื่อนๆเลือกบาร์เบลตามกีฬาที่เพื่อนๆซ้อมนะครับ ยกตัวอย่าง powerlifting ที่ผมซ้อมเนี่ย ผมก็จะใช้ power bar power bar เนี่ยลักษณะสำคัญของมันก็คือมีชาร์ฟหรือที่เรียกว่าแกนหนา 29 มิล มี central knurling หรือที่เรียกว่ารอยบากตรงกลางเนี่ยครับ เอาไว้ช่วยเกาะหลังเวลาเพื่อนๆเล่นท่า squat จะมีวงแหวนหรือที่เรียกว่า ring mark 1 คู่ห่างกัน 81 เซนนะครับ เป็นไปตามกติกาของกีฬา powerlifting บาร์ชนิดต่อมาก็คือ บาร์สำหรับ weightlifting หรือ Olympic weightlifting bar ตามชื่อครับ เป็นบาร์ที่ใช้ซ้อมท่า Olympic weightlifting ไอ้บาร์ชนิดนี้เนี่ยมันจะมีหลายขนาดก็คือบาร์ของผู้ชายจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางของชาร์ฟ 28 มิล บาร์ของผู้หญิงกับเยาวชนเนี่ยจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางของชาร์ฟ 25 มิลนะครับ แต่ว่าลักษณะที่มีร่วมกันก็คือวงแหวนจะมีอยู่ 1 คู่ที่ห่างกัน 91 เซนเป็นไปตามกติกาของกีฬา weightlifting นะครับ บาร์ชนิดสุดท้ายเป็นบาร์ที่พบได้บ่อยมากที่สุด เรียกว่าเป็น fitness bar หรือ multi-purpose bar ไอ้บาร์นี้เนี่ยมันเขาเรียกว่าเป็นบาร์ลูกผสมระหว่าง power bar กับ Olympic weightlifting bar เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คุณสมบัติของมันเนี่ยจะอยู่ตรงกลางๆ ก็คือชาร์ฟหรือว่าแกนเนี่ยหนา 28 ถึง 28.5 มิล แล้วก็มีวงแหวน หรือที่เรียกว่า ring mark เนี่ย2คู่ที่ 81 เซนของกีฬา powerlifting กับ 91 เซนของกีฬา weightlifting ส่วน central knurling หรือรอยบากตรงกลางเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้ ก็วิธีการเลือกบาร์เนี่ยอย่างที่ผมบอกเนาะเลือกตามกีฬาที่เพื่อนๆเล่น อย่างผมซ้อม powerlifting โดยเฉพาะผมก็จะเลือก power bar โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าใครที่ซ้อมกีฬาโดยเฉพาะอยู่แล้วเนี่ยผมก็แนะนำให้ซื้อบาร์เบลดีๆไปเลย เพราะว่าอย่างที่ผมบอกบาร์ที่ดีจะทำให้การซ้อมราบรื่นนะครับ สรุปข้อนี้เนาะบาร์เบลเลือกตามกีฬาแล้วก็ลงทุนดีๆ ชิ้นต่อมาก็คือ weight plate หรือแผ่นน้ำหนัก ไอ้เจ้า weight plate หรือแผ่นน้ำหนักเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่สามารถกินเงินเพื่อนๆได้เยอะที่สุด เพราะว่ายิ่งเพื่อนๆแข็งแรงเนี่ยก็ต้องยิ่งใช้แผ่นน้ำหนักเยอะ ยิ่งเพื่อนๆใช้แผ่นน้ำหนักเยอะ มันก็ต้องยิ่งจ่ายเงินเยอะ เพราะว่าเขาคิดกันเป็นกิโล ก็คำแนะนำของผม ผมแนะนำให้เพื่อนๆเลือกแผ่นน้ำหนักที่ถูกๆอยู่ในงบเลย ใครที่ซ้อม powerlifting เนี่ย หรือว่าซ้อมแค่ general strengthening ที่มันไม่มีท่าโอลิมปิกหรือว่าท่าที่ต้องทิ้งบาร์ลงมาเนี่ย ผมแนะนำให้เพื่อนๆซื้อแผ่นเหล็กแบบถูกๆไปเลย เพราะว่าอย่างที่ผมบอกราคามันถูก แล้วก็สำหรับคนที่ซ้อม powerlifting เนี่ยแผ่นเหล็กมันมีข้อดีก็คือ มันใส่ได้บนบาร์เยอะเนาะไม่เหมือน bumper plate ที่ใส่ไปนิดเดียวมันก็เต็มบาร์ละ แล้วก็เส้นผ่านศูนย์กลางของแผ่นเหล็กเนี่ย มันใกล้เคียงกับเส้นผ่านศูนย์กลางของแผ่นที่ใช้ในการแข่งมากกว่านะครับ สำหรับ bumper plate หรือแผ่นยางเนี่ยผมแนะนำว่าใครที่ซ้อม Olympic weightlifting หรือว่าท่าที่มีการทิ้งบาร์จากที่สูงๆเนี่ยผมก็แนะนำให้เพื่อนๆลงทุนซื้อ bumper plate เนาะเลือกที่มันอยู่ในงบของเพื่อนๆเนาะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกยิ่งใช้เยอะมันก็ยิ่งจ่ายเยอะ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ซ้อมโอลิมปิกหรือว่าซ้อมท่าที่มันต้องทิ้งบาร์จากหัวเนี่ยจะซื้อ bumper plate ได้ไหม ถ้าเพื่อนๆต้องการลดแรงกระแทกที่เกิดกับพื้นหรือว่าเพื่อนๆที่ต้องการลดเสียงแผ่นเหล็กที่มันกระทบกระแทกกันเวลาซ้อมเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถซื้อแผ่น bumper plate ได้ สำหรับเพื่อนๆที่ลงแข่งไม่ว่าจะเป็น weightlifting หรือว่า powerlifting นะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆหาแผ่นน้ำหนักที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 450 มิลหรือว่า 45 เซนไว้สักครู่นะครับเพราะมันเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของแผ่นที่ใช้ในการแข่งนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อมาม้านั่งหรือว่า bench ไอ้ม้านั่งเนี่ยเพื่อนๆไม่มีตัวเลือกอะไรมากหรอกนอกจากแบบปรับได้กับแบบปรับไม่ได้ ก็ถ้าเกิดจะอัปเกรดเนี่ยก็จะสามารถอัปเกรดเป็นเบาะแบบไม่ลื่นได้นะครับ ในความคิดเห็นของผมเนี่ยไอ้ม้านั่งเนี่ยให้เพื่อนๆเลือก ตามที่เพื่อนๆชอบเลยว่าอยากได้แบบปรับได้หรือแบบปรับไม่ได้ ส่วนตัวแล้วเนี่ยของผมเนี่ยผมใช้ม้านั่งแบบปรับไม่ได้เพราะว่าอย่างแรกเลยกีฬา powerlifting ผม bench press ในแนวราบอย่างเดียวอย่างที่2มันเคลื่อนย้ายง่ายกว่าอย่างที่3ข้อสำคัญก็คือมันไม่มีร่องบนเบาะให้ผมรำคาญนะครับก็ไอ้ bench อย่างที่ผมบอกเลือกตามที่เพื่อนๆชอบนะครับ โอเคทีนี้มาถึง ส่วนสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คืออุปกรณ์ยิบย่อยทั้งหลาย อย่างแรกเลย resistance band หรือว่ายางยืดใครที่ดูวิดีโอที่แล้วของผมไปนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ผมแนะนำมากเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ราคาถูกเนาะแล้วก็ใช้งานได้หลากหลายที่สำคัญก็คือไม่เปลืองพื้นที่เก็บก็ผมแนะนำให้คนที่มียิมบ้านเนี่ยควรมีติดบ้านไว้สักชุดหนึ่ง มีหลายๆขนาดอย่างที่ผมใช้ในยิมบ้านเนี่ยก็จะเป็นยางคู่13 มิล 23 มิล แล้วก็32 มิลนะครับเอาไว้สำหรับซ้อมต่างท่ากันไปอย่างไอ้ยางเส้นเล็กสุดหรือว่า ยางขนาด13 มิลเนี่ยผมก็จะใช้ในท่า warm up หรือว่าใช้ต้านเวลา bench press ยางที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาก็คือ23 มิลเนี่ยผมก็ใช้ในการต้านท่า squat หรือว่าใช้ในการเล่นท่า bench press แบบ reverse band อันนี้เอาไว้ไปพูดกันทีหลังก็เอาไว้พิจารณากันเนาะ Resistance Band หรือว่ายางยืดเนี่ย มีติดบ้านไว้คนละชุด ไม่ต้องเอาของดีก็ได้ครับ เอาถูกๆก็ได้จาก Shopee จาก Lazada เนี่ย เอาเงินไปซื้ออย่างอื่นแทน เอาเงินไปลงกับบาร์เบลดีๆ หรือว่าเอาไปลงกับแผ่นน้ำหนักให้มันได้เยอะขึ้นเนาะ อุปกรณ์ชิ้นรองต่อมาก็คืออุปกรณ์ปูพื้นหรือที่เรียกว่า flooring ไออุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครมีงบเยอะเนี่ยก็สามารถใช้เป็นยางฟิตเนสแบบเกรดดีๆ ไปได้เลย แต่ว่าใครที่งบอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ อาจจะต้องใช้ยางที่เกรดรองลงมาเนาะแต่ให้เลือกเป็นยางที่มันกดแล้วมันไม่จมลงไป อย่างยางที่ผมใช้ในยิมบ้านเนี่ย ผมจะใช้เป็นยางรองสายพานในโรงงานเก่านะครับ เป็นยางที่เขากำลังจะทิ้งแล้ว แล้วผมก็ไปขอมา มันก็จะช่วยประหยัดงบได้ เนาะ อันนี้เลือกตามงบที่เพื่อนๆมีเลย อุปกรณ์ชิ้นต่อมาก็คือ machine ทั้งหลาย ไอ้นี้ผมพูดตามตรง ผมไม่มีความรู้อะไรมาก แต่ผมแนะนำอย่างหนึ่งไอ้ machine ทั้งหลายเนี่ยมันมีส่วนประกอบเยอะเนาะ แล้วก็มันมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะต้องนึกถึงการซ่อมบำรุงไว้ด้วย ผมก็แนะนำว่า เลือกเจ้าที่มันบริการหลังการขายดีๆเนาะ เพราะว่าเพื่อนๆอาจจะไม่มีเวลาหรือว่าไม่มีความรู้ที่จะใช้ในการซ่อมอุปกรณ์เอง ชิ้นสุดท้ายก็คือ ลู่วิ่งไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้า อะไรทั้งหลายทั้งแหล่ของเพื่อนๆเนี่ยที่เพื่อนๆใช้ทำ cardio ก็อันนี้ตามที่ผมบอกเนาะเหมือน machine ให้เลือกเจ้าที่มันมีการบริการหลังการขายดีๆ เพราะว่าอาจจะต้องมีเรื่องการซ่อมบำรุงตามมา หรือว่าใครอยากตัดปัญหาก็สามารถใช้เป็นวิธีวิ่งหรือว่าเดินรอบบ้านแทนได้เนาะรอบบ้านรอบซอย รอบหมู่บ้านเลยของเพื่อนๆก็ว่าไป หรือว่าใครอยากจะใช้เป็น conditioning แทนก็ใช้อุปกรณ์ strongman ได้ อย่าง farmer walk หรือว่า yoke หรือว่า sled push sled pull อะไรพวกนี้เนาะเพราะว่ามันไม่ต้องซ่อมบำรุงอะไรมากเนาะจะได้ไม่เป็นภาระของเพื่อนๆทำงานกับซ้อมเนี่ยก็เหนื่อยอยู่แล้ว แล้วต้องมาบำรุงดูแลรักษาอุปกรณ์อีก ก็จะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นเนาะ ก็อันนี้เป็นหลักที่ใช้ในการเลือกของเข้ายิมบ้านคร่าวๆนะครับ ไอ้พวกการเลือกอุปกรณ์เนี่ย ผมสามารถพูดได้เป็นวันเลยโดยเฉพาะเรื่องบาร์เบล เพราะฉะนั้นใครที่อยากรู้เพิ่มเติมเนี่ยสามารถ DM มาถามผมได้เลย หรือว่าทิ้งคำถามไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ หรือว่าใครที่ตามผมอยู่บน Facebook หรือว่า Instagram เนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปอ่านโพสต์เก่าๆได้นะครับ ก็วันนี้จบเท่านี้นะครับ เอาไปประยุกต์ใช้ได้ สวัสดีครับ